สบายดีพี่น้อง มาสุผู้สุคน มากินข้าวนำกันเด้อ แจ่วมะกอกพี่น้อง ลวกผัก ปิ้งปลาทูพี่น้อง มา มา สอง สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ มา มากินข้าว
แมงตับเต่า
2 โมงยังละ
แมงตับเต่า
ใส่ก้างปลา
แมงตับเต่า
ปลาทูมันบ่ได้มีเลือดมันยาว
วาซาบิ ยังเอิ้นวาซูซูมิบ่
โอ้ย ฮ้องเลย
ซูซามิ
ซูซามิ
สบายดีพี่น้อง
ซูซามิ
กินแจ่วมะกอก
แมงตับเต่า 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 อันนี้ อ้าปาก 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 มา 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 ไป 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 ไป
บ่ออกลูกฮ้อน
ไป ไป ไปโลด ไปไทยมันโลด อยู่ไผอยู่มัน มันใกล้กัน
โหลปลาแดกสลายอย่างเค็ม
แมงตับเต่า แมงตับเต่า สับปะรดเค็มห่อนวะ
อยากเล่นน้ำ
อันนี้ใส่เต่านี่ สามน้ำไปหน่อย ลงขี้ต้มเขาเดียวแล้วเนาะ เด็กเนาะ
เฮ้ย
แม่โทรมาบ่ โทรมายังบ่
จ้ะ
มันโทรหา
เพิ่นได้เล่นเพิ่นบ่กวนแน่เนาะ
แมงตับเต่า ฮัลโหล บัดมื้ออื่นบ่แล้ว วันศุกร์พุ้นแหละ
มื้ออื่น
กินปลาทูแล้วก็ผักแจ่วมะกอก เกือบเป็นเศรษฐี เกือบเสือลายเป็นเศรษฐีเด้ เสือลาย โอ้ย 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 มันบ่ถึงเลขอ่ะ ลูกมันก็ว่าแอะแอะ
อ้ายเจ้าบ่มาตั๋ว เลขรัฐบาลพี่น้อง เลขอัน
เกือบเป็นเศรษฐี
สี่โตนะ มัน
ผัดหกโตได้
3918 เนาะ เลขได้ซื้อนะ
หกโตมันผิดตัวเดียว
มันเลขมันออก
เลข 9 กับเลข 7
93
เออ 9318 มันเหรอ
เกือบ 400 ล้านเลย ซึ่งมันยอดมันใกล้ๆ อยู่ ใกล้เคียงอยู่ ซื้อซอยมันอยู่ม่วนอยู่ ซื้อบ่หลายดอก ละพันสองพันนี่แหละกีบ เออ เขาฮอดเวียงแล้วมื้อเขาว่านะ ฮอดละ อืม ใช่ดอก คนละ20,000 10,000เนาะตัวเนาะ เออ
ถือกิน
อัน เว้าหยอกกันแม่กับอันแม่เฒ่ากับแม่พี่น้อง นี่เด้ขอน้ำพูนี่เด้นี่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 
แบบนี้
ขอน้ำพูนี่เด้นี่นะเนี่ยเนี่ย เออ ว้าตกอย่าเฮ็ดลูกตกตัวแตก
มันเปียกมาหรอ เอามันจับมันนะ
ฮะ อะไร เอาเท่านี้เด้อ เอาเท่านี้ละไม่เท่าก่อน แห่งสีไปหนาแตก
เอาเฮ้ยได้จะออกมากับพุกก่อนนะ
อ้าวไปเลย
ปล่อยเฮ้ยปล่อย
จะทับถ้วยด้วยลูกถ้วยแพงในถ้วยนะ
ขัดใจไปเลยได้พี่น้องเอ้ย
ตีเอาแล้วบอกตีแบบตีขา ตีเอาบอกกันเลย เฮ้ยอย่าดิ
อืม
อย่าดิ ย่านย่านย่าน
ตกใจเลย
ย่านผ่านผูกแขนหายสักเด็กๆแหมมันยาก เฮ้ย อย่าดิเฮ้ย อย่าดิมันครบเด้อ เฮ้ย บอกว่าเหม็นบอกว่าเน่ามันเหม็นนะหัวข้าบุจัก เหม็นเลย
จะเอาเครื่องลูกมาสั่งแต่ว่ามืออื่นเขา
เครื่องอันเล็กน้อย
มืออื่นเขา
เก็บ เก็บมันในเรื่องเครื่องเล็กน้อยเครื่องออโต้อะ
โอ้ตอนแรกบ่ได้นะ
ให้เขา
เอาเมื่อมื่นเขาไม่ไปใส่ไปเล่นเข้าไปเล่นน้ำ
โอ้ยอย่าเห็นนะลูก
โอ้ตอนแรกมันถิดผูกเอื่อยมา
อืม
มืออื่น
กันเอาไปไปใส่
บ่ย่านเลยเนาะเนาะ กำเลยอู้เหม็นยับมือไปนะ
มันบ่ยากเลยมันเคยยากยากแต่บัตรผูกแขน
มันบอกเขาเลยเจ้าวันเสาร์ที่ไรเข้าไปเล่น
อืม
ไปเล่นน้ำตอนน้องเคยเลย
บ้านยังบ้านน้องเคย
ตามและสะพานใต้
บ้านใต้เนาะ
สะพานใต้แต่ห้องหมอแขน วงเวียนพอกระโดดอะไร
วงเวียนพอกระโดด
อืม
มันพอกระโดดก็อยู่แถวอ้ายติ
หน้าห้องหมอเลยวงเวียนพอกระโดด
อืม
ก็หน้าห้องหมอมันมีวงเวียนเด้อ
พอกระโดดเนี่ยเขาจะให้มาแต่เรียน มาตามมา
เอออยู่แถวนั้นเนาะอยู่แถวบ่อนนั้น
เนี่ย จากข้างของ สะพานไฟ
แถววงเวียน
แถวห้องหมอ
อืม คนเฮาเนาะที่เป็นผัวเป็นเมียกันน่ะ อยู่คนละทิศละทางอ่ะยัง
เรียนมาเจอกัน
อืมอืม
คนบ่เป็นเนี่ยโยมเดียวที่ปีได้ปะเนาะ
อืม
หมดว่าแบบนั้น
บางคนได้ลูก10 คน5 คนเขาก็ยังได้ปะกันอ้ายเอ้ย
เนาะ มันนะพูด อยู่เดียวได้อยู่แต่ว่าถ้าเวลาต้องได้จากกัน
บ่มันน่ะ อยู่นำกัน
เขาเอิ้น อะไรหยัง
พรหมลิขิต
เออถึงยามจากลาที่จากเป็นจากตายก็ได้จาก
ถ้าเวลามาเนาะ
บางคนก็จะจากตาย
โอ้ย
บางคนก็จากเป็น
คือเป็นว่าอะไร ชีวิตไม่เที่ยงกัน
อืม
ฮักส่ำใดคือได้เอิ้นว่าอันมันฮักเลยฮักส่ำใดแพงส่ำใด ก็ได้จากอยู่ดี บ่จากมื้อนี้ก็มื้อหน้า
อืม แมวหมดแล้ว
จับไปกินเป็นโต
อ้าวครบเด้อแมงนี่เนาะครบบ่
บอกหมอมันยุ่มอยู่
ยมซื่อบ่
มันบ่ครบ
เนาะ
มันยัง
แมงตับเต่า
มันมันปีกมันครอบอยู่ด้วย
เออ เฮ้ยอย่าเด้
อืม
อย่าเด้
เด้
ลม ยันเด้เสืองามๆเอาเมียนไปเด้อเสือซื้อใหม่เด้ออยู่สวรรค์ บ่หลีกับเขาป้านมา
อุตส่าห์เครื่องกินข้าวแล้ว
แล้วเพิ่นวางไว้เพิ่นก็ไม่ได้นำเนาะแต่เดียวเนาะแรงก่อน
อืม
ไปตั้งความมา
ก็มาเล่นนั่นแหละมื้อนั้นก็เล่นนั่งเล่นอยู่เรือนแต่มื้อนั้น มื้อได้เฮานั่งเล่นอยู่ เพิ่นแล้วเวียกแล้ว
คอยให้เจ้าเข่าแล้วก็บอกเข่า
เอาโตไปอยู่นำเด้อ
อืมอืมเอาแล้ว
เด้อ เอาโตอยู่นำเด้อ
ใส่ขี้ดื้อเนาะ
จะออกมาจะเห็น
เออเป็นแบบผู้บ่าวเด้
จะออกมาจะเห็นจะเห็นเขาอยู่มหาไซเลย
บ่ขี่รถจักรเมื่อ ถ้าอยู่มหาชัยอยู่ใกล้ๆประมาณส่ำตะแขกหรือว่าส่ำ
อ่า
อันนั้น
บอกให้ทำประเภทก็ดี
ส่ำตะแขกส่ำบ้านบ่าวอ้ายหรือบ้านเดียวนะยันเมือง
อยู่มาดิเนาะไม่ใช่ประเทศก็ไกลเติบเอาประเทศไปสิบลักเลย60
ไกลอยู่
50แล้วเนาะ
เท่าใดว่า
ประเทศหามาไทยเนาะ
เออ
เอาป้อมตำรวจมาหา17
เนาะ
อ่า
อืม
มัน60 ปลายแล้ว
มันเข้าไปอีกก็หกลักเลย
60ปลายเนาะ
63บ่
สามซัมเซโนสองเทื่อ
ไป65เลยนะ
เซโนนี่ก็30แล้ว
มันจะด่าจะทำเจ๊ต้มอยู่ไป
หาหมองไข่อ่ะ
หาเบิ่งไข่
บนหน้าไก่ตัวเองนั่นน่ะนะ
ได้ในเตี้ยโอ้ยบ่มักไก่ตัวนี้มันน้อย มันบ่มีซีน
ไก่ดำ ดำใหญ่มันไข่
เราก็บอกเมื่อเอา
ไข่ขาวนี่ก็อยากไข่
เราก็บอกให้เมื่อเอาไก่ตีมาอยู่ในนี้ฮะอ่านแบบที่ว่านะ
ไข่
เละแล้วเราไปส่งลุงเล่น้ำอันนั้นตะบ่าวไหมเอิ้นเรา โตโหไปส่งน้ำเราบอกเมื่อเอาไม่ไก่ตีมา
อืม
เลี้ยงเมียน ได้ขายได้โตละล้าน2 ล้านมันตีเก่งตีได้
อืม
เอ้าเราขาย
ตีเนาะ
เราขายได้
ถ้ามันตีเครื่องตีคนเขามักไก่ตีเขาเห็นเขาแพ้เขาก็ซื้อ
เราก็ เราจะไปขายให้เราอะนะปันกัน
เออมันตีคักตี
เราก็ขายไก่ตี เอาขายไก่เนื้อยังเก่งก็ได้อยู่70-80อะนะ
ไอ้สาหมูสาได้
เออ
สาโต้หันสาได้แต่เว้า
เอาเราบอกเมื่อเอาเนาะ ไก่เขาก็ยังเลี้ยงแพร่อยู่
อืมเอามาแล้วแล้วคันมีโอกาสเข้ามา
ไก่
เรื่องแพ้คือนั่นนี่แล้วมืออื่นสิไปอ่ะ อ้าวไม่ต้องไปใส่เลยอยู่แต่นิ่งๆการเลี้ยงสัตว์นะ
เกือเข้าไว้หลายกันแล้ว
มันก็เป็นไปบ่ได้แหล้ว
ขนาดนานมา
ยามเดี๋ยวไปกับไปแล้วหน่อยเนาะ
เออจะต้องมีคนเบิ่งคนดูแล
เออ
เออ
เราก็แก้มัน
เต็มเลยเสือเปียกมันแล้วจะเราก็เป็นไข่
ยาเพิ่งแก้
อืม
เปียกอ่ะ
ถ้ามันเล่นรถเนาะ
เอาลิ้นมึง
มันเปียกแล้วก็
ต้องใกล้กันเด้อ
มันยังหนาวไปแก้
มึงต้องใกล้กันเด้อมึงต้องใกล้กันเด้อมึงหูจักกันเด้อ
อึดใจว่าได้เลย
อืม
มึงหูจักกันเด้อ
มันยังหนาว
มึงหูจักกันเด้อ มึงหูจักกัน อืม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  โอ้ด่าซะก่อนว่า
โอเคพี่น้องไปละคลิปนี้พี่น้องพ่อกับคลิปหน้าเลยพี่น้องเด้อสบายดี
อืมอืมอืม เออ เออ
บาย
ได้ ตีกับโอโต้ไว้นะ
โอ้แอก็มันอยู่
เออเออเออ